ก็แชร์การล้างผักนะ เราล้างใส่น้ำยาล้างจานไปนิดนึงล้างเอาเศษดินอะไรออกเนาะ จากนั้นก็ ล้าง ด้วยน้ำ จากเครื่องกรองน้ำ eSpring นะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะกินผักอะไรเข้าไปนะคะ มันก็น้ำที่ทำความสะอาดก็ควรจะเป็นน้ำน้ำดื่มอะค่ะ เหมือนกับการที่ทำไมเราต้องเอา น้ำน้ำดื่มแช่ข้าวนะคะ ถ้าสมมุติว่า น้ำ บาดาลหรือว่า น้ำประปาอะไรก็แล้วแต่ถ้าน้ำประปาที่จะมีคลอรีน น้ำบาดาลที่ไม่ผ่านการกรองนะก็จะมีสารปนเปื้อน อาจจะมีไข่พยาธิหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าทุกวันนี้โลกใบเดียวใช่ไหมคะมันซึมหากันหมดละพวกของเสียทางการแพทย์อะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีมันก็ไปกับน้ำแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเออมันเป็นโลกใบเดียว เราจะต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ น้ำประปานี่ก็คือสะอาดระดับหนึ่งนะคะ มีการเติมคลอรีนเหมือนพวกฆ่าเชื้อแล้วก็ทำให้น้ำใส แต่ว่าสารแขวนลอยบางอันก็ยังอยู่ เพียงแต่ให้มองเห็นน้ำเป็นใสเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำวันนี้กรองสารปนเปื้อนได้ร้อย เจ็ดสิบชนิดนะคะ สามารถกรองไมโครพลาสติกด้วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีฆ่าเชื้อเหมือนน้ำต้มสุกนะคะ สะอาดนะคะ สามารถดื่มได้เลยนะคะ ชงนมได้เลย แล้วที่สำคัญยังประหยัดนะคะ ปีแรกที่เราซื้อไส้กรองนะคะ อาจจะตกลิตรละห้าบาทเนาะ พอปีที่สองก็ ตกน้ำดื่มลิตรละหนึ่งบาทหรือไม่ถึงบาทนะ เพราะว่าไส้กรองหนึ่งไส้เนี่ย ราคา สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะ กรองได้ ห้าพัน ลิตรนะ ก็ไม่ถึงบาท ก็จะคุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับเรา ถ้าซื้อน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุวันละสองลิตร ก็ตก สามสิบ บาทต่อวัน สาม สามเป็นเก้านะ ถ้าเดือน เอ่อ เดือนหนึ่งเก้าร้อยต่อคน ถ้าครอบครัวหนึ่งมีเอ่อสมาชิกสี่คนอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ สี่ เก้า สามสิบหก ก็เดือนละ สามพันหกร้อย บาท ถ้าคิด เอ่อ สิบสอง สามเป็น สิบสอง สี่เป็น สี่สิบแปด ก็แล้วกันนะคะ ก็ราคาเท่ากับเครื่องกรองที่เราซื้อในปีแรกเลยนะคะ ถ้าเราต้องจ่าย เอ่อ สี่หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย สิบเดือนมันก็ สี่แสนห้าหมื่น อย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจ่ายปีแรกนะ สี่หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย maintenance ไส้กรองไปสามปีนะคะ เราก็ซื้อไส้กรองอีก เอ่อ แค่ เจ็ด เจ็ดเดือนใช่ไหมคะ เจ็ดเดือน เจ็ดห้าสามสิบห้า สามหมื่นห้าพัน บวกกับ เอ่อ สี่หมื่นห้าพัน เป็นเท่าไหร่คะทุกคน เจ็ดหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้น เจ็ดหมื่นห้าพัน กับ สี่แสน กว่าบาทเนี่ย ก็คือ ต่างกันแน่นอนเนาะ สาม สามสี่แสนเนี่ยต่างกันแน่นอนนะ เทียบง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราประหยัดนะคะ ประหยัดชีวิตเราได้ดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุนะ ก็บอกได้ด้วยว่าเป็น เอ่อ แคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ มันจะดีไหม จริงๆเราต้องเติมแคลเซียมเข้าไปในร่างกายอยู่แล้ว อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มันสะสมไม่ได้ ทีนี้ถ้าเราสามารถเหมือนผลิตได้เอง ผลิตจากน้ำประปาที่บ้านเราอะค่ะ เพราะว่าสารปนเปื้อน เอ่อ เอาออกหมด เหลือไว้เฉพาะแคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ ซึ่งแล้วแต่ละพื้นที่เนาะ ว่าจะมีมากน้อยนี่เลยนะ ก็คือคุ้มค่ามากๆ เห็นไหมคะ ชีวิตเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเลือกได้ เราเลือกคุณภาพนะ เพราะว่า บางทีเนี่ยเรามีเครื่องกรอง แต่เราไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะกรองได้เนี่ยก็ลำบากใจสงสารเหมือนกันนะ มันเหมือนลูกแหละ ไปอยู่แล้วโอ้นะ น้ำนั้นไม่สามารถกรองดื่มได้เลยนะ ต้องได้ซื้อน้ำดื่มนะ ถ้าเรารู้ว่าเราดื่มน้ำสะอาดเนี่ยเราก็จะไม่แบบดื่มได้อย่างสบายใจเนาะอืมนี่แหละสุขภาพดี ทั้งๆที่รู้แต่เราต้องดื่มน้ำที่เราไม่ได้กรองเองนะคะไม่ได้ สะอาดมากนักเท่ากับมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะมันก็กังวลเนาะ นอกจากในเรื่องของผลต่อร่างกายนะคะ ก็ยังสร้างความกังวลให้เราได้อีกอันนี้เลยนะคะขอแนะนำประหยัด ลืมบอกไปนะคะอันนี้น้ำยาล้างจานทำจากน้ำมันมะพร้าวเกรด เอ นะคะก็คือว่าย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะมีอะโลเวราทำให้นุ่มมือล้างจานไปนานๆไม่มีอาการมือแห้งแล้วก็สารอะไรตกค้างไม่ได้เข้ามือเราเพราะฉะนั้นมือเราจะยังนุ่มอยู่ที่สำคัญนะคะสามารถผสมเป็นน้ำยาเช็ดเลนเช็ดแว่นได้ด้วยแล้วนอกจากนี้กลิ่นนะคะถ้าใครชอบอาหารที่แบบหมักอย่างเช่นปลาร้าอย่างเงี้ยตัวนี้ล้างออกได้สะอาดไม่มีกลิ่นติดนะจะเดาไม่ออกเลยว่าเราใช้ยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นนะคือกลิ่นเป็นธรรมชาติหอมอ่อนๆนะเออแม้แต่บรรจุภัณฑ์เขาก็เป็นขี้เถ้านะคะถ้าสมมติว่าเราใช้แบบที่ซื้อมาเป็นขวดพลาสติกนะคะเราไม่ได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกนะคะมันเกิดขยะกว่าจะย่อยสลายแล้วเด็กยุคใหม่นะคะ Gen Z เขาจะเป็นคนที่แยกขยะใช่ไหมคะนี่เลยนะคะถ้าเราใช้ตัวนี้ค่ะหนึ่งหนึ่งลิตรผสมได้น้ำห้า ห้าลิตรเป็นได้น้ำยาล้างจานตั้งหกลิตรเพราะฉะนั้นขวดหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเนี่ยประหยัดนะไปที่สำคัญคือประหยัดสุขภาพบางทีอนุมูลอิสระมันเข้ามาในชีวิตเราทุกทิศทุกทางถ้ามีสารเรืองแสงมีสารตกค้างนะคะที่เข้ามากับน้ำยาล้างจานนะคะมันก็จะเกิดภัยกับเรานะคะก็จะเห็นแบบ หลายๆคนนะคะอยู่ๆมันก็จะมีแพ้ไม่ทราบสาเหตุหรือว่าร่างกายมีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ค่ะเพราะว่ารับสิ่งนี้เข้ามาด้วยเนาะก็โอเคนะคะออเอื้องก็ขอแบ่งปันนะคะคือใช้อะไรก็ได้แต่ขอให้ปลอดภัยในระยะยาวนะคะสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดนะ การมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถึงจะมีความหมายการป้องกันถูกกว่ารักษาแน่นอนค่ะ